สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำพรรณไม้ในโรงเรียนโพนงามศึกษาค่ะ
ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนนะคะ อยากรู้ว่าพวกเราจะแนะนำต้นไม้ชนิดไหน ในโรงเรียนโพนงามศึกษา ก็ตามกันมาได้เลยค่ะ ค่ะและสำหรับพรรณไม้ที่พวกเราจะแนะนำนะคะก็คือ ต้นทองกวาว มีชื่อพื้นเมืองว่าทองกวาว และมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าคูเทียโมโนสเปิร์มา ซึ่งต้นทองกวาวนะคะ จะออกดอกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงปลายเดือน เนื่องจากว่าดอกของต้นทองกวาวจะออกดอกในช่วงฤดูที่มีสภาพอากาศเย็น ต้นทองกวาวยังถือเป็นพืชสำคัญทางศาสนาของฮินดู สามารถใช้เป็นฟืนเผาศพ และยังถือเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยค่ะ และต่อไปนะคะ พวกเราก็จะไปรู้จักกับลักษณะวิสัยและลักษณะเด่นของต้นทองกวาวกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับลักษณะวิสัยนะคะ เป็นไม้ยืนต้น ลักษณะเด่น ลำต้นมีผิวหยาบ ใบเดี่ยว หลังใบเป็นมัน ท้องใบมีสีเขียวปนขาว และออกดอกเป็นสีเหลืองส้มค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำพรรณไม้ในโรงเรียนโพนงามศึกษาของพวกเรา ขอบคุณค่ะ